ยัก
พ่อว่างอยู่บ่
ครับครับครับ
<coughs>
นอนเย็น
จ้า เห็นบ่ล่ะลาวพัฒนา พ่อว่ามันเข่าอีหลีเห็นบ่งวดว่างหัน
เออ เขาตัวกลับอ่ะ
เข่าตัวกลับตัว
มันเป็นไปจังสั้นมันบ่ให้อัน
ตัวกลับก็ถือว่าเข่าคือเก่าตัวพ่อ
เออ มันบ่ให้ เอ่ออันอาจารย์ถือจักเชียหรอก
เลขเลขสี่หางนึงเนาะ
เออ
งวดว่างหันเข่าบนอยู่พ่อเน้นพ่อให้บนให้ล่างเนาะว่างหันเนาะ
เออล่างบ่เขา
ค่ะเข่าบนมาดิ เอฟซีเบิ่งก่อน เข่าเก้าเจ็ด ตัว มามาทั้งสองทั้งเก้าตัวละพ่อสี่สี่อรหันต์พ่อ
เดี๋ยว
สี่อรหันต์มาเก้ามาสอง สองอยู่ข้างล่าง ค่ะ
อยู่เนาะ ทั้งหมดบ่เห็น
เอาไปใส่เนาะ นี่
บ่ทันได้รวมยอดเด้
ว่างได้ก็พ่อ
บ่ทันได้รวมยอดเสีย
บ่อะไรร่วมยอด
แม่นบ่เออรวมไว้แล้ว
<laughs> ของ เอา พ่อหายมันพ่อก่อนเดี๋ยวหนูสิเว้าท่า
เดี๋ยว
ค่ะเอาหายมันพ่อ อ่าลาวพัฒนาของคุณลุงชัยหลังจากที่ หลุดมาสามงวดงวดที่สี่เข่าเพราะว่าเส้นหน่อยหวานเป็นตะเข่าอยู่งวดบางหันเพราะมันมันตรงกันกับของเส้นหน่อยพอดี
อืม
ของเส้นหน่อยก็ออกตัวกลับเพื่อกันล่ะพ่อ แต่ว่าฟันให้สองหางหนึ่งได้พ่อของหนูน่ะ ฟันเก้าสามกับเก้าเจ็ดออกเจ็ดเก้ากับเข่าตัวหนึ่ง
เนี่ย
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้หลายอยู่ดิ ได้หลายคนอยู่เพราะว่า ส่วนมากเพิ่นสิเอาตัวเน้นของหนูไปเล่น
อืม
ค่ะบ่เป็นหยังของพ่อกับเขาอีกคือเก่าหั่นล่ะ
เขาคือเขา
เขาคือเก่า ก็มีชุดสี่อรหันต์คือเก่าบ่พ่อ
อืมซื้อมีอยู่
ค่ะ คันติดตามพ่อนี่คิดว่าบ่ผิดหวังดอก บ่หลุดหลายงวดดอก เขาคือเก่า
สี่อรหันต์มาตัวเก่าจ้ะ
ค่ะตกมาตัวเก่าก็บ่เป็นหยังของเล่าไปได้เบิดสู่ทางล่ะพ่อ
มาตัวเก่าสิบอกของไม่ตัวกัน
ค่ะ
เอา ดินน้ำลมไฟสี่สี่ธาตุทั้งสี่ตัวให้เพิ่น
ค่ะ
บวกกับเสียเก่าอรหันต์ล่ะคือเก่าเก่ากันคือเก่า
เออ ตัวเก่าคือเก่า ค่ะ
ดินน้ำลมไฟก็
ค่ะ
เก้าหก ห้าสี่อรหันต์กันหนึ่งเก้าศูนย์สองโตเก้าอยู่
โอ้ เดี๋ยวเด้อหนูเขียนก่อน ตัวเก่าก็บ่เป็นหยังแล้ว มันออกได้เนาะ
อืม
ค่ะ ตัวเก่าก็คือ สี่อรหันต์หนึ่งเก้าศูนย์สองเนาะพ่อ
แมน
สี่อรหันต์
หนึ่งเก้าศูนย์สอง
อรหันต์
อืม จะเป็นคือเก่าล่ะ
ค่ะหนึ่งเก้า
คือบนล่างคือล่างล่ะ
ศูนย์ สอง สี่ตัว ค่ะ จับคู่มันก็สิตัวเก่าอยู่บ่พ่อ
บ่
อ๋อจ้ะซุ่มจับคู่นี่ก็คือสิเป็นตัวใหม่อยู่
เป็นตัวใหม่
ค่ะ
ดึงหลักสิบมา ดึงหลักสิบมา แปดเจ็ดเก้าเลยบัด
หลักสิบมีสามตัวใช่ไหมพ่อ
แปดเจ็ดเก้า
หลักสิบคือแปดเจ็ดเก้า เขียนลง
หลักหน่วยก็คือห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปด
หลักหน่วย
ค่ะ หนูบ่เอาลักให้ให้เพื่อนดอก เอาจับคู่พอเลยแล้ว
เออ เออมันจะจับคู่ให้เอา
ค่ะ
เอาบนก่อนเหรอ
ค่ะ เอาบน
แปดห้าเจ็ดห้า
แปดห้าเจ็ดห้า
เก้าห้า
แปดห้า เจ็ดห้า
เก้าสามอ่ะ
เก้าห้า เก้าสาม
เออ พอนั่นละบน
บนมีอยู่สี่หางคือเก่า
คือเก่า
ค่ะ
เลขกลางมันนี่ มันจะมาตัวเก่าที่ว่าจะเอาอันไปใส่ห้องเฮ็ดไม้ไปใส่โอ้ย
ค่ะ
เลขกลางมัน โอ้มั่วแต่ว่า เราพัฒนาโอ้ สี่หก ล่าง
ข้างล่าง สี่หก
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 สี่หก อยู่ใส่หนวดแก้ม สี่หก ห้าหก
เนี่ยเขาของพ่อเขาอีกมือนี้มาตรงของหนูอีกแล้ว
สี่หกห้าหก
ค่ะ
เอาสามแปดนั่นเลย
สามแปด
เจ็ดกับสี่เป็นสิบเอ็ด
ค่ะ
เออ เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
จบเท่านั้น
จบ
หลายสุดเก่ง
ค่ะ
หลายกว่าเก่า
เพิ่มขึ้นมาหางหนึ่ง ค่ะ พ่อเน้นตัวใดบ่ค่ะ
เห็นเนี่ยพวกพวกอะไรพวกกัน เจ็ดกับ เจ็ดกับเก้านี่ละ
ตัวเน้นของพ่อที่จับคู่ไหมคะ
เออนั่นละบนนั่นละเจ็ดกับเก้า
เน้นเน้นอันจับคู่ไหมคะ
เน้นจับคู่
นี่แปดห้าเจ็ดแปดเออแปดห้าเจ็ดห้าเก้าห้าเก้าสาม พ่อมักตัวไหนค่ะ
แปดห้า แปดห้าเก้าห้า
แปดห้ากับเก้าห้า
นี่ล่ะนี่ที่สุดแปดห้าเก้าห้าละ
ค่ะสองหางเนาะ บัดนี้ข้างล่างเลยค่ะพ่อ
ข้างล่างนี่เรา ข้างล่างนี่เราวัน สี่หก
เนี่ยสี่หกงามอยู่เลขตัวนี้ เลขวันพุธติดสี่ติดหก
เอาไว้คู่เดียวนั่นล่ะ
ค่ะ
สี่
ฟันฟันตัวเดียวล่าง
สี่หก
ค่ะสี่หกตัวเดียว ของพ่อ
นั่นล่ะก็ยังว่าคนบุญน้อยกะ บ่ถือมันคนบุญหลายมันถือเรียกให้ไป
ค่ะ
คนบุญหลายเขาอันกลับน้ำก็ถือตัวเจ็ดเก้าคนคนบุญน้อยนะ
บ่กลับดอกติ
ซื้อหลาย เอาเก้าเจ็ดแค่
ค่ะ
เป็นไปจังสั้น
เห็นบ่มันสิหนีไปไสมันออกคือเก่าหั่นล่ะพ่อ
ก็ออกคือเก่า
ถือคือเก่าหั่นล่ะ
สามตัวก็สิเอาส้มบ่
สามตัวเอา เอาโลด เอาโลดพ่อ ชุดสามตัว พ่อให้
เอา หก หกเก้าห้า
หกเก้าห้าชุดสามตัว
หกเก้าห้า หกเก้าห้า กับ เออเอาหกเก้าห้าเอา เอาเจ็ดเก้าห้าเนี่ย
เจ็ดเก้าห้า
โอ้ย บ่แม่นบ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อ
เนี่ย
อืม เอาห้าแปดห้าเนี่ย
ตัวตัวนี้บ่แมนเนาะ เอา
เอาห้าแปดห้านั่นล่ะเอาสองชุดนั่นล่ะ
ห้าแปดห้า ห้า แปด ห้าเอาชุดสามตัวมีสองหาง
เออ
ตัวนี้บ่แมนเขียนผิด
ก็
ค่ะ
นี่คือสองหาง ห้าแปดห้ากับหกเก้าห้าเท่าไหร่ละ
ค่ะหกเก้าห้าห้าแปดห้าสองหาง ชุดสามตัวบน ค่ะ
พิจารณาว่าให้ซื้อเลขในบ่กลับใจไงกลับเดียวโพด
เนาะเสียดายย่ามันออกมาสิแล้วพ่อ
ซื้อสิบเก้าก็ไปเอาเก้าหนึ่งซื้อ เก้าห้าก็ไปเอาห้าเก้า
ทั้งทั้ง
ว่า
นี่ล่ะเขาว่าเลขถือแล้วบ่ได้เงิน
เออ
ค่ะ
เมื่อนี้ก็ซื้อเก้าเจ็ดก็ไปออกเจ็ดเก้าซั่น
นั่นล่ะมันเป็นสันดวงของเฮา
ก็ซื้อแล้วตัวละห้าบาทเนาะ
เท่าไรก็ดีเบิดล่ะพ่อว่าถ้าได้ถือค่ะมันถือว่า
มันถือมันบ่ถือจริง
ค่ะมันบ่ถือเฮาบ่กลับนี่ล่ะ
อืม แค่ว่าเจ้าของเก่งโพด
เนาะมันใจมันใจ
มั่นใจโพด
ค่ะมันใจเจ้าของคักโพด
อืม
นี่ล่ะอันเป็นสิล่ะ นี่ล่ะพ่อเพิ่นว่าทุกอย่างเป็นไปได้ มันเป็นไปได้เบิด
ซื้ออยู่ถืออยู่เลขอะแต่มันบ่ได้เงิน
นั่นละมันเป็นจั่งซั่นล่ะ มันถือปานยังเลขก็ได้หันบ่ได้เงิน ค่ะเอาว่าเป็นหยังดอกแก้ตัวไม้มือนี่ล่ะมันสิออกตรงๆ
เออให้ เอฟ ซี มันๆกันทุกคนทุกคนเด้อ
ค่ะ ค่ะอวยพรให้ เอฟ ซี ให้เพิ่นถือให้เพิ่นได้ กะอีกอย่างหนึ่งค่ะพิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ
เออพิจารณา
พิจารณาเอาของคุณพ่อนี่บางครั้งก็ออกเป็นตัวกลับ เลขถือปานยัง ออกเป็นตัวกลับก็มี
มันเคยแต่เลขน้ำพระมาก็หลายครั้งหลายคราวเลย
ค่ะ
ไปเอาน้ำพระที่กี่เนาะตั้งแต่ สองพันร้อยสิบจับสายง่ายสวยเอาเลขมีหมดคู่ตัวออกมาละ เอฟซีเอ้ย
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดดีผู้มีปัญญาคิดก็เอาบุญหลายก็คิดเอาอ่าจบไปแค่นี้ละทุกคน
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ